สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการที่จะต้องจำเป็นจะต้องมี ikamet ถ้าจะอยู่ตุรกีค่ะ ikamet นะคะก็คือ Resident Permit จะดำเนินการด้วยตัวเองก็ได้จะจ้างก็ได้เอาตามที่สะดวก แต่ว่าระวังดีๆ อย่าให้โดนเทหรือโดนหลอกนะคะ ikamet ใครบ้างที่จะต้องทำก็คือถ้าจะอยู่เกินวีซ่า 30 วัน หรือจะอยู่เกิน 90 วันก็ต้องขอ ikamet ค่ะ หลากหลายเหตุผลนะที่จะต้องขอ แต่ว่าถ้าจะอยู่ต่อก็ต้องขอ ikamet ค่ะ ขั้นตอนของการทำก็จะคือทำใบจองด้วยการ submit อีเมล มี SMS รอ SMS ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นไปรายงานตัวจ่ายเงิน รอฟังผลรับบัตร เอกสารที่จะต้องใช้ก็จะมีพาสปอร์ต รูปพื้นหลังสีขาวของรูป biometric บัตรประชาชนไทย ประชาชนตุรกี เบอร์โทรไทย เบอร์โทรตุรกีค่ะ แล้วก็คุณสมบัติก็คือดูที่ด้านขวามือเนี่ยนะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ถ้าท่านไม่มีเราจะเตรียมให้ค่ะ แต่ถ้ามีแล้วก็เอามาให้เราได้ ราคาก็จะลดลงไปนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะมาพูดถึงขั้นตอน ขั้นตอนก็คือ 1 คิดนะคะว่าจะเอายังไงดี จะทำเอง หรือว่าจะให้เราทำให้ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหน 3 เตรียมเอกสารค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าถัดไปว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เตรียมรูปภาพที่เป็นไฟล์พื้นหลังสีขาวแบบ biometric ค่ะ เตรียมเงินไว้จ่ายเรานะคะ แล้วก็ถ้าหากราคามีการปรับปรุงเราจะแจ้งให้ทราบก่อนทุกครั้งหลังจากนั้นส่งข้อมูลให้เรา รอรับ SMS ที่เป็น OTP รอรับ Randevu ค่ะ หลังจากจ่ายเงินแล้ว 2 วันเราจะส่ง Randevu ให้ รอรับ SMS นัดหมายรายงานตัวค่ะ ไปรายงานตัวพร้อมยื่นเอกสารที่ตม.แล้วก็หลังจากนั้นรอรับ SMS ว่าบัตรออกแล้วหรือยัง จะส่งมาให้ทาง PTT ค่ะ ลำดับถัดไปก็คือรอรับบัตรค่ะ แล้วก็ผ่านไป 1 ปีก็อย่าลืมวางแผนนะคะว่าให้มาต่อในปีถัดไป 2 เดือนก่อนที่บัตรจะหมดอายุค่ะ แล้วถ้าชอบก็กดใช่ ไลค์ก็กดแชร์นะคะ ทีนี้มาดูว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรเพิ่มเติมดูบ้าง อันนี้เอามาจากเว็บไซต์ของทางตุรกีเลยค่ะสิ่งที่สำคัญที่จะต้องเตรียมให้ดีๆนะคะ ก็คือรูปภาพที่เป็น biometric พื้นหลังขาว 2 นิ้วค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เอามาให้ดู ระวังดีๆนะคะ ถ้าทำรูปภาพไม่ถูกต้องอาจจะเป็นเหตุให้เขาปฏิเสธเลยว่า หรืออาจจะล่าช้าค่ะ ต้องไปยื่นรูปภาพใหม่ นี่คือตัวอย่างที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นคน ที่ไม่ใช่มุสลิมกับคนที่เป็นมุสลิมหรือเป็นเด็กก็ให้ดูตัวอย่างแบบนี้นะคะ ว่ารูปที่เป็น good picture เป็นแบบไหน ด้านขวาก็คือเป็นสเปคค่ะ แล้วก็ขัดอันลำดับถัดไปค่ะ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ที่จะ เริ่มทำการทำ Randevu แล้วค่ะ ด้านซ้ายล่างก็จะเป็นเอกสารเพิ่มเติม ถ้าไม่มั่นใจก็ไปเปิดดูได้ หรือว่าทั้งหมดทุกๆอย่างเนี่ยเราทำให้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราทำโดยคนที่ชำนาญการเราทำมาเยอะมากแล้วค่ะสำหรับตัวนี้ พอเราเริ่มสมัคร Randevu นะคะ พอเรากดสมัครปุ๊บระบบจะส่ง OTP ไปหาผู้สมัครเพื่อยืนยันว่าผู้สมัครเป็นผู้ต้องการที่จะสมัครจริงๆ แล้วก็ส่ง โค้ด OTP 6 หลักนี้กลับมาให้เราค่ะ ระวังนะคะ OTP ตัวนี้จะอยู่ได้แค่ 5 นาที หลังจากนั้นระบบจะล็อก แล้วก็ต้องรอถัดออกไปอีกเพื่อที่จะ ถ้าไม่ระวังอะค่ะ ต้องรอเพื่อที่จะได้ OTP เลขใหม่ แล้วก็ต้องใช้เวลานานค่ะ ในการเพราะฉะนั้นก็คือเมื่อได้ปุ๊บเราก็ต้องทำไปพร้อมกันในช็อตในตอนแรกนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของ Randevu นะคะ ทุกๆอย่างจะกรอกเป็นภาษาตุรกีหมดเลย ไม่มีภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยใช้ได้แต่ที่บ้านเราค่ะ แล้วก็รายละเอียดนี้จะเป็นรายละเอียดที่บอกทั้งหมด เป็นรูปภาพ เป็นวันที่กรอก เป็นเลขที่ไปสมัคร อันนี้คือหน้าที่2นะคะ ต้องให้รายละเอียดของชื่อคุณพ่อ ชื่อคุณแม่ บัตรประชาชนไทยที่อยู่ที่ติดต่อได้ที่ไทย อีเมล เบอร์โทรไทย และเบอร์โทรศัพท์ตุรกี ที่สำคัญก็คือเบอร์โทรศัพท์ตุรกีค่ะ อันนี้ก็คือใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้ามาถึงหน้านี้จะต้องตอบคำถามค่ะ ทำ Randevu ต้องระวังค่ะว่าการตอบคำถามที่ผิดอาจจะเป็นเหตุให้เราไม่สามารถได้รับ ikamet ก็ได้ค่ะ อันนี้พอทำได้ Randevu เสร็จแล้วจะต้องติดตามผล ถ้า SMS มาช้าก็ให้โทรไปหา 157 นะคะ กด 2 เลือกภาษาอังกฤษ กด 5 เลือกคุยกับเจ้าหน้าที่ค่ะ ให้สังเกตช่องที่ 2 ถ้าขึ้นเป็นภาษาตุรกีอยู่ แปลว่าวันนัดหมายยังไม่ขึ้น แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ก็แสดงว่าวันนัดหมายขึ้นมาแล้วก็ให้ทำการปริ้นเอกสารออกมา แล้วก็จะเห็นวันที่เราจะต้องไปยื่นเอกสารตัวจริง เนี่ยค่ะ วิธี มันจะขึ้นมาว่า print appointment ก็แปลว่าวันนัดหมายที่ระบบ generate ออกมาให้เราก็คือที่ระบบเซตให้เรานะออกมาแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้ SMS บอกว่าให้มารายงานตัว นี่คือตัวอย่างของ SMS ที่บอกมาให้รายงานตัว ต้องถ่ายสำเนาหน้าพาสปอร์ตหน้าแรก บวกหน้า entry เอาไว้ด้วย แล้วก็รูปถ่ายตัวจริง 2 นิ้ว 4 รูปค่ะ แล้วก็ไปรายงานตัวในวันที่เจ้าหน้าที่บอกติดต่อรับเอกสารกับทางเราก่อนนะคะ ซึ่งเอกสารทั้งหมดเราได้เตรียมเอาไว้ให้ครบถ้วนแล้วค่ะ นี่ก็คือวันจริงจะต้องไปยื่นที่เขตฟาตินะคะ ที่เราสมัครเอาไว้ให้ ไปตามวันเวลาที่นัดหมายเอาไว้ เอกสารเราจะเตรียมให้ทั้งหมด แล้วก็ คุณเอาไปใส่ซองค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะให้ซองสีชมพูมาเพื่อจัดเอกสารให้เป็นระเบียบ หลังจากนั้นยื่นเอกสารเสร็จแล้วก็รอ SMS อยู่ที่บ้านค่ะ เพื่อที่จะ บอกว่าเอกสารส่งมาทาง PTT หรือยัง พอได้รับ SMS นี้ก็ให้ไปรับเอกสารที่ PTT ค่ะ จะเป็นซองจดหมายเหมือนที่โชว์มานี้ แล้วก็ได้ ikamet ตามรูปแบบของที่ให้มาเนี่ยค่ะ อ่ะ ทีนี้ก็จบแล้ว สาวๆ สายสปาก็อยู่สบายยาวๆ ไปไม่ต้องเครียดนะคะ ikamet ก็เอาไปทำ work permit ได้ด้วย เอาไปให้เจ้านายค่ะ ให้บอส แล้วสาวๆ สายเที่ยวนะคะ ก็เที่ยวสบายไปเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มีอาหารอร่อย วัฒนธรรมสวย แหล่งท่องเที่ยวสวยมาก แล้วก็ดื่มด่ำกับวัฒนธรรมให้หนำใจไปเลยค่ะ Happy Ending ค่ะ สบายสบายอยู่ยาวไป 1 ปี แต่ว่าต้องระวังค่ะ ก่อนหมด 2 เดือนให้รีบมาต่อใหม่นะคะ ก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะทำก็คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่า inbox มาได้ เราจัดการให้หมดทุกอย่างอย่างรวดเร็วถูกต้องไม่โกงค่ะ